เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยยังปิดตลาดในแดนบวกนะคะ แล้วก็นักลงทุนนั้นยังรีรอค่ะ เพื่อที่จะรอดูผลการประชุมของเฟดแล้วก็ ECB นะคะ ย้อนกลับไปดูภาพวันพุธกันค่ะ ปิดตลาดบวกขึ้นมา 1.83 จุดนะคะคุณผู้ชมดัชนียืนที่ 1,201 จุดนะคะ ขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,200 ได้นะคะ มูลค่าการซื้อขาย 24,530 ล้านบาท ต่างชาติขายสุทธิออกมานะคะ ประมาณ 300 กว่าล้านบาทค่ะ หลังจากนั้นมานะคะ วันพฤหัสบดีตลาดหุ้นไทยหยุดนะคะ เฟดนั้นไม่ได้มีข่าวคราวเลยที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการ QE 3 ซึ่งถือเป็นความผิดหวังเด้งที่ 1 นะคะพอมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเจอ
อืม
ECB อีกนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะมีมติคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมเหมือนเฟดนะคะ แต่ว่าไม่มีความชัดเจนเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมทำให้นักลงทุนทั่วโลกนั้นผิดหวังเป็นเด้งที่ 2 ก็เลยทำให้บรรยากาศของตลาดหุ้นไทยเช้านี้ก็ซึมซับข่าวทั้งสองข่าวนี้ด้วย
ครับ
แต่ถือว่าเปิดตลาดเนี่ยลงมายังไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณโมนาย
ถ้าเกิดว่าเทียบกับทางประเทศต้นปัญหาอย่างทางยุโรปถือว่ายังลงมาน้อยนะครับเพราะว่าเปิดตลาดลดลงมา
ค่ะ
7 จุดครับตอนนี้ดัชนีวิ่งอยู่แถวๆ 1,193 จุดมูลค่าการซื้อขายก็ไม่ได้หนาแน่นมากนะครับ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดช่วงเช้าวันนี้ครับก็จะคละกันไประหว่างกลุ่มของธนาคารกับกลุ่มของพลังงานแต่ว่ากรุงไทย KTB เนี่ยแหละครับแข็งแกร่งนะครับหลังจากวันพุธบวกขึ้นมาแตะที่ 17 บาทวันนี้เดินหน้าต่อขึ้นมาอีก
ค่ะ
10 สตางค์อยู่ที่ 17 บาท 10 สตางค์แล้วครับธนาคารกรุงเทพย่อตัวลง 2 บาทอยู่ที่ 196 Solution Corner SLC นะครับขึ้นมา 3 สตางค์อยู่ที่ 58 สตางค์ปตท.สผ.วันพุธเนี่ยดูจะแข็งแกร่งอยู่นะแม้จะจ่ายปันผลแม้จะขึ้นเครื่องหมาย
ค่ะ
XD 2 บาท 80 แต่ว่าหุ้นลดลงเพียงแค่ 50 สตางค์แต่ผลได้มาออกวันนี้ฮะลดลงมา 3 บาทอยู่ที่ 148 บาทหลุด 150 แล้วนะครับปตท. Global Chemical ลดลงมา 1 บาท 50 สตางค์ตอนนี้อยู่ที่ 57 บาท 75 สตางค์ครับ
ไปดูตลาดต่างประเทศกันเลยละกันนะคะผู้ชมว่าเพราะอะไรตลาดหุ้นถึงลงกันเยอะขนาดนี้นะคะ บ้านเราเนี่ยตอนนี้ลงมาถึง 9 จุดนะคะ ฝั่งของสหรัฐเมื่อคืนนี้ ถือว่าปิดตลาดในแดนลบติดต่อกันมา 4 วันแล้วนะคะ ดาวโจนส์เนี่ยหลุด 13,000 เรียบร้อยแล้วนะคะ ล่าสุดเนี่ยยืนที่ 12,878.88 จุดนะคะ ลงมา 92.18 จุด NASDAQ ลงมา 10 จุด S&P ลงมา 10 จุดนะคะ ฝั่งยุโรปค่ะ FTSE ลงมา 50 นะคะ CAC ลงมา 89 DAX ลงมา 148 จุด ก่อนที่จะไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้ ซึ่งเปิดตลาดในแดนลบกันหมดเลยนะคะ ไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยค่ะว่า ตลาดหุ้นไทยแนวโน้มวันนี้จะลงไปมากกว่านี้ไหมนะคะ ทิศทางหุ้นไทยวันนี้เป็นอย่างไร พูดคุยกันค่ะกับนักวิเคราะห์ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบล.เอเชียพลัสนะคะ อยู่ในสายกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณประกิตคะแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงระหว่างวันนี้มีโอกาสที่จะลงไปมากกว่านี้ไหมคะ
อ๋อก็มีนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเราต้องตีโจทย์ก่อนนะครับ ว่าการที่เมื่อคืน ECB ประธาน ECB ออกมากล่าวนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยอาจจะต้องไปจะทำอะไรก็แล้วแต่คงต้องไปเป็นหลังกันยานะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือการจัดตั้งกองทุน ESM ออกมาเนี่ย ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายเพราะจะทำให้ช่วงเดือนสิงหาคมนี้มันเป็นช่วงเรียกได้ว่าสุญญากาศ นะครับคือแทบจะเรียกได้ว่ามันเป็นช่วงที่อันตรายมากเพราะว่าสเปนเองเนี่ยก็กำลังจะประสบกับปัญหาเรื่องของการระดมทุนซึ่งเราก็ได้เห็นสัญญาณเมื่อคืนนะครับว่า พันธบัตร อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล10 ปีของสเปนเนี่ยพุ่งขึ้นในวันเนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับก็แปลว่าตลาดกังวลมากว่าพอไม่มีการเข้าอุ้มซื้อพันธบัตรในเดือนสิงหาคมเนี่ยสเปนจะระดมทุนได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สภาวะผมเชื่อว่ามันเป็นความเสี่ยงนะครับในช่วงบ่ายตลาดหุ้นไทยเราอาจจะมีโอกาสโดน take profit ได้มากกว่านี้อีกนะครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะโดน take profit จริงๆนี่จะลงมาติดแนวรับสำคัญที่เท่าไหร่ครับ
ก็เบื้องต้นนะครับโอกาสลงต่ำกว่า 1,190 สูงมากนะครับแต่ว่าเชื่อว่าวันนี้อาจจะยังยั้งกันอยู่ที่ 1,183 จุดอยู่นะครับ
ค่ะทีนี้แนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์นิดนึงค่ะ
อย่างแรกนะครับก็ช่วงเดือนสิงหาคมนี้มันไม่มีอะไรที่จะเท่าที่เซอร์เวย์ตอนนี้ครับไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเอื้อให้เราได้เลยนะครับแล้วก็ความเสี่ยงก็คือไม่รู้ว่าสเปนจะสามารถดูแลสภาพคล่องในประเทศตัวเองได้นานขนาดไหนนะครับถ้าสุดท้ายแล้วเอาไม่อยู่เขาอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจาก
อืม
IMF แล้วก็ ECB ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดแพนิคต่อเนื่องตามมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเราต้อง save ชีวิตไว้พอสมควรนะครับก็คือกลยุทธ์ก็คือว่าเน้นถือเงินสดเป็นหลักนะครับอีก 50% เนี่ยถ้าจะอยากจะลงหุ้นจริงๆเนี่ยอยากให้เน้นไปลงที่หุ้นจ่ายปันผลระหว่างกาลสูงนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ก็มีหุ้นเด่นที่น่าสนใจคือ KCAR กับ SNC อย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะซื้อสะสมได้ครับ
ครับ มีแค่ 2ตัวเท่านั้นเหรอฮะ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่าง KCAR เนี่ยก็น่าจ่ายเงินปันผลในระหว่างกาลเนี่ยราวๆประมาณ 3.1% นะครับส่วน SNC เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 3.6% ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองตัวมันยังค่อนข้างน่าสนใจในปัจจุบันอยู่นะครับเอาเงินปันผลไว้ก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ทั้งสองตัวนี้แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถ้าในส่วนของ KCAR นะครับ แนวรับก็เชื่อว่าคงไม่ได้ต่ำกว่า 15.80 บาทเท่าไหร่ก็สามารถเข้าซื้อได้นะครับส่วน SNC ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยซื้อไปก็คือเขาประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลแล้วคือบาทหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าซื้อ 27.25 ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ return ถึง 3.6% นะครับก็ซื้อตรงนี้ก็ได้หรือถ้าอยากจะลอยจริงเนี่ยผมเชื่อว่ามันคงไม่ได้ต่ำกว่า 26.75 บาทแล้วนะครับก็หาจังหวะเข้าซื้อที่บริเวณนั้นก็ได้ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ๆทั้งแบงก์ทั้งธนาคารแล้วก็พลังงานเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงใช่ไหมฮะ
หลีกเลี่ยงเพื่อสงวนเงินไว้มาจับตาตลาดดีกว่านะครับไม่ได้บอกว่าไม่น่าสนใจนะครับคือมันน่าสนใจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต่างประเทศเนี่ยผมมองว่ามันมีความเสี่ยงแล้วเพราะว่า ECB ประวิงเวลาไปถึงเดือนกันยาแบบนี้เนี่ยแล้วช่วงเดือนสิงหามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ
อืม
เราก็เสี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าสเปนเกิดระดมทุนยากจริงๆเพราะว่า อัตราถ้าเกิดเราเห็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมันพุ่งขึ้นไม่หยุดแบบนี้เนี่ยอาทิตย์หน้าผมเชื่อว่ามันไม่ได้มี panic ยิ่งกว่านี้อีกนะครับ
ครับเห็นธนาคารกรุงไทย
อืม
KTB เนี่ยขึ้นมาแรงพอสมควรแล้วถึงจุดนี้เนี่ยถือว่ามีโอกาสน่าจะขายหรือว่าควรจะถือไว้ต่อดีครับคุณประกิต
คือธนาคารกรุงไทยอะครับมันตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาความกังวลว่า โครงการโปรเจกต์น้ำนะครับ 300,000 ล้านของรัฐบาลเนี่ย ผู้ที่จะเข้าร่วมประมูลเนี่ยนะครับก็ อาจจะต้องขอกู้ผ่านทางธนาคารกรุงไทยเป็นหนึ่งในเงื่อนไขด้วยผมไม่แน่ใจนะครับในส่วนนี้ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าทางธนาคารกรุงไทยอาจต้องมีการระดมทุนเป็นอย่างสูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องการเพิ่มทุนเข้ามาบ้างนะครับก็เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นการ ดันราคาขึ้นไปเนี่ย ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มีเสถียรภาพมากนักนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้เป็นอย่างสูงด้วยนะครับถามว่าเราสามารถเล่นสั้นได้ไหมเพื่อเก็งกำไรในส่วนของการดันราคานะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะตันกันอยู่ที่ประมาณ 17.50 บาทก็ต้องระวังครับ
ค่ะส่วนตัวปตทกับสผล่ะคะ
อืม
ในส่วนของสผ.ก่อนแล้วกันนะครับก็คือว่า เมื่อวานเนี่ยเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมันจะดีขึ้นหลังจากที่มีการประกาศ XD ออกไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็กลับมาหดตัวลงอีกครั้งหนึ่งก็เรียกได้ว่า concern กับเศรษฐกิจโลกนะครับหรือพูดง่ายๆคือ concern กับสภาวะทางยุโรปนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้จับตาต่อเนื่องไปก่อนดีกว่า ครับโดยเฉพาะปตท.เนี่ยวันนี้มีความเสี่ยงว่าหลุดจาก319 บาทเนี่ยซึ่งมันเป็นแนวรับสำคัญเนี่ยต้องลงลึกถึง315 บาท ก็ต้องระวังไว้เป็นอย่างสูงก่อนนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถือเงินสดเยอะๆไว้ก่อนนะคะแล้วก็ดูดัชนี
ครับ
support อยู่ที่1185นะคะ
ครับครับก็เน้นที่ถือหุ้นจ่ายเงินปันผล
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
safe ไว้ก่อนแล้วกันนะครับในตอนนี้
ค่ะได้
ครับ
เพราะว่าสถานการณ์ต่างประเทศค่อนข้างอันตราย
ค่ะ ค่ะ
ครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดี
มากเลยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่นะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุณประกิตนะครับคุณประกิตเนี่ยจะอยู่รู้ทันหุ้นบ่าย
อ่า ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับว่านักวิเคราะห์หลายท่านคือติดภารกิจในการปฏิบัติธรรม
ใช่คุณประกิตเนี่ยมาสอนกราฟหุ้นในรายการรู้ทันหุ้นบ่ายด้วยคุณนายเคยดูไหม
ครับ โอ้ดูเป็นประจำฮะได้ความรู้เพียบเลย
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองค่ะคุณผู้ชมเป็นรายการหุ้นที่ดิฉันดำเนินรายการเองก็จะไปวิเคราะห์ภาพรวมเปิดสายให้ถามหุ้นแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเราจะสอนหุ้นด้วยการสอนกราฟบ้างสอนเทคนิคบ้างนะคะซึ่งการสอนต่างๆเนี่ยปกติเสียเงินเรียนเป็นหมื่นๆนะแพงมากแพงมากนะคะเพราะฉะนั้นมาเรียนในรายการของเราก็ได้
อืม แพงขนาดนั้นเลยเหรอ อืมฮะ
นะคะก็ฝากติดตามด้วยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองส่วนกรอบดัชนีวันนี้ support สำคัญเนี่ยอยู่ที่1185นะคุณโมไน
ครับ
จับตาดูว่าจะเอาอยู่ไหมคุณประกิตบอกว่าน่าจะอยู่นะคะแล้วก็ในช่วงนี้เองถือเงินสดเยอะๆดีกว่านะคะดูบรรยากาศของตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยยังคลุมเครืออยู่นะก่อนที่จะถึงเดือนกันยายนที่หลายคนก็คาดการณ์ว่าทั้งเฟดกับทั้ง ECB เนี่ยน่าจะมีมาตรการอะไรก็ตามออกมาในช่วงนั้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นหุ้นเด่นๆที่ให้ไปปลอบใจช่วงนี้ก็มีกันบ้างแล้วก็ลองพิจารณาดูอีกทีด้วยนะคะ
ครับมาต่อเนื่องกันที่หุ้นเอเชียใช่ไหมครับแล้วก็หุ้นตลาดยุโรปกันนะครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ยุโรปเนี่ยลงมาหนักแน่นอนครับ เพราะว่าผลที่ออกมานักลงทุนผิดหวัง ฟุตซี่ก็เลยลงมา 50.52 CAC ลงมา 89 DAX ลงมา 148 ส่วนเอเชียของเราช่วงเช้าวันนี้ก็เปิดตลาดในแดนลบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิเคอิลงมา 96 จุด สเตรทไทม์สิงคโปร์ลงมา 8.5 ฮั่งเส็งฮ่องกงลงมา 136 เวสเต็ดไต้หวันลงมา 58 คอมโพสิตมะนิลาลงมา 2 จาการ์ตาอินโดลงมา 16 คอมโพสิตมาเลลงมา 4 แล้วก็คอมโพสิตโซลลงมา 10.13 จุดนะครับ
ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เมื่อคืนนี้นี่ร่วงกันระนาวเลยไปที่ตัวแรกกันก่อนทองคำนะคะ
ครับ
หลุด 1,600 เหรียญเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะคะคุณผู้ชมลงมาจาก 1,609 เหรียญเนี่ยล่าสุดอยู่ที่ 1,589 เหรียญต่อทรอนซ์นะคะลงมาเนี่ย10 กว่าเหรียญเลยทีเดียวทำให้ราคาทองบ้านเราเช้านี้เปิดตลาดมาราคาเลยร่วงลงมา 250 บาทต่อบาททองคำนะคะ ทองคำแท่งค่ะรับซื้อ 23,750 ขายออก 24,850 นะคะรูปพรรณรับซื้อ 23,407 บาทขายออก 24,250 บาทนะคะก็ต้องจับตาดูว่า 1,550 เหรียญต่อทรอยออนซ์จะรับอยู่หรือเปล่าถ้าไม่อยู่ในหน้าโอกาสที่จะลงไป 1,500 นี่ก็มีเหมือนกันนะคะน้ำมันดิบลงเหมือนกันนะคุณโมนายเมื่อคืนนี้ลงทั้ง2ตลาดเลยอย่างเวสเท็กซัสนะคะที่ไนเม็กซ์เนี่ยลงมา1เหรียญ78เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะล่าสุดยืนที่87เหรียญ13เซนต์ต่อบาร์เรลเบรนท์ที่ลอนดอนก็ลงเหมือนกันนะคะลงเล็กน้อยค่ะ6เซนต์ปิดไปที่105เหรียญ90เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะถือว่าได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าทั้งหุ้นทองและก็น้ำมันในตลาดโลกนะคะเพราะฉะนั้นความผันผวนแบบนี้ก็ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงควบคู่ไปกับการบริหารจัดการความเครียดด้วยนะคะ
และถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องของดัชนีทั้งดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับแล้วก็ตลาดยุโรปช่วงบ่ายเป็นยังไงก็ไปรอดูในรายการคุณธนวันตอนบ่ายโมงครึ่งรู้ทันหุ้นบ่ายนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวครับ
ค่ะ